สมุนไพรใกล้ตัววันนี้ขอเสนอตอน รากสามสิบ รากสามสิบนับว่าเป็นสุดยอดราชินีแห่งสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะกับสุภาพสตรีทั้งหลายแล ไม่ว่าจะอยู่ในวัยทองหรือไม่วัยทองก็ตามที รากสามสิบเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็ง ลำต้นมีสีเขียว เถากลมเรียบ เถาอ่อนจะเป็นเหลี่ยม ตามข้อเถาจะมีหนามแหลม ในส่วนของรากและเหง้าจะอยู่ใต้ดินออกเป็นกระจุก มีลักษณะคล้ายกระสวยเป็นพวงคล้ายกระชาย อวบน้ำเป็นเส้นกลมยาวและมีขนาดโตกว่าเถามาก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นในประเทศไทย พม่า ลาว มาเลเซีย และอินโดนีเซียเป็นต้น คนทางภาคเหนือของบ้านเรามักจะใช้รากสามสิบนำมาทำเป็นยาดอง ใช้กินเป็นยาบำรุงในเพศชาย เพราะกินแล้วจะคึกคักเหมือนมีม้าสามตัว จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ม้าสามตอน นอกจากนี้ก็ยังมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆอีก เช่น จวงเครือ ผักชีช้าง 300 ราก ผักหนาม 300 ผัว สาวร้อยผัว และสตาวรีเป็นต้น สำหรับประโยชน์และสรรพคุณของรากสามสิบก็มีอาทิ แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยขับลม แก้ขัดเบา ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ บำรุงเด็กในครรภ์ แก้ตับปอดพิการ บำรุงกำลัง แก้กระษัย แก้ตกเลือด แก้พิษร้อนใน แก้ปวดเมื่อย แก้พิษแมลงกัดต่อย แก้ปวดฝี แก้วิงเวียน ช่วยบรรเทาอาการระคายเคือง ช่วยแก้อาการปวดข้อ นอกจากนี้แล้ว หมอยาโบราณจะใช้เป็นยาสำหรับบำรุงสตรี ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อ สาวร้อยผัว หรือ300ผัว กล่าวก็คือไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ก็สามารถมีลูกมีผัวได้ ถึงจะอายุเยอะแต่ก็ยังดูสาวอยู่เสมอ มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านเชื้อรา ลดอาการอักเสบ แก้อาการปวด คลายกล้ามเนื้อของมดลูก บำรุงหัวใจ ลดอาการหัวใจโตที่เกิดจากความดันโลหิตสูง ช่วยขับน้ำนม ยับยั้งเบาหวาน ลดระดับไขมันในเลือด กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต้านอาการเม็ดเลือดขาวต่ำ เป็นพิษต่อเซลล์มะเร็ง ยับยั้งการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ยับยั้งพิษต่อตับเป็นต้น รากสามสิบเป็นสมุนไพรที่มีการใช้กันมาอย่างยาวนานนับพันๆปี ดังมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระเวทของอินเดีย และมีชื่อเป็นภาษาบาลีสันสกฤตว่า สตาวรี ซึ่งมีความหมายว่าต้นไม้ที่มีรากเป็นร้อยๆนั่นเองครับผม ครับและนี่ก็คือสรรพคุณทางยาของสมุนไพรที่มีชื่อว่าราก30แบบย่อๆ อันที่จริงแล้วมีข้อมูลเยอะกว่านี้มากเลยครับแต่เกรงว่าท่านผู้ชมจะเบื่อที่จะฟังเสียก่อนก็เลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแบบย่อๆพอกระชับให้ได้ใจความ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเสิร์ชหาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆใน Google ได้เลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วค่อยกลับมาพบกับสมุนไพรใกล้ตัวและผมหมงมเลซุงได้ใหม่ในคราวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม